คู่กับราชบุตรสายันนะดวงใจ ไม่ต้องห่วงพี่นะ
ท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่ว่าสนธยาเขาจะอยู่ที่ไหน ภาพถ่ายของดวงใจจะต้องอยู่ใกล้ตัวเสมอ ยิ่งใกล้วันที่ดวงใจจะต้องแต่งงานกับราชบุตรสายัน ยิ่งทำให้เขาเสียใจยิ่งนัก เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ ส่วนทางด้านราชบุตรสายัน พระองค์ก็มีความสงสัย ในตัวของสนธยา ดูเงียบขรึมไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ได้รู้จักเป็นเพื่อนกันมา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไอ้นี่มาล่วงหน้ามาก่อนเลยครับ เอาแล้ว มันมาทำไม จับตาดูให้ดีหรือเดินวนเล่นเฉยๆออกมานอนพระโธ เราคิดว่าทำอะไรเนอะ มานอนเป็นเพื่อนสนธยา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ดูที่ว่า ความรักของสนธยาที่มีให้ กับดวงใจนั้นจะสมหวังหรือผิดหวัง มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ราชบุตรสายันมาด้วยความสงสัย ความสงสัยเกิดจากอะไรก็คงจะเกิดจากความสงสัย
สนธยา ขอโทษนะ เราคิดว่าเพื่อนมีเรื่องปิดบังเราอยู่ เขาถือวิสาสะไม่โกรธแล้วนะเพื่อน
และแล้วความจริง
ดวงใจ
ก็หนีจริงไม่พ้น
นี่หมายความว่า สนธยา เราควรจะโปรดจะเปลืองมารู้เรื่อง ทั้งหมด ทำให้เราเสียภาพพจน์ เหมือนทรยศ พวกพ้อง เรามามีรัก มักง่ายเหมือนส่งจดหมายผิดซอง
สร้างความเสียใจกับราชบุตรสายันเมื่อรู้ความจริงว่าดวงใจ
ยืดยอด
เป็นคนรักของสนธยา
เฮ้ย เฮ้ย โหใจเต้นยุบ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 เลย ตอบอะไรหน่อย
ทำไมอ่ะ
<laughs> หลับเหรอ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ก็จับขา
ขา
รูปดวงใจหมายความว่ายังไง ไอ้ยืด
จริงหรือนี่
ไอ้ยืด ยืด
เขา
หลับหลับ ตบไอ้ลูกกูมา
เอารูปมาจากไหนอะ
พูดมาจากมือสนธยา
เป็นแฟนสนธยาพระเจ้าค่ะ
ฉันไม่บอกเราก่อนเนี่ย
ไม่กล้าบอกกลัวทะเลาะกัน
แล้วเอาไงทีเนี้ย
เอามาจากไหนเอาไปคืนเลย
หยิบมาจากมือ ทำไมต้องคืน
เอาตื่นมาหาไม่เจอด้วยหาว่าแต่หา อันนั้นอยากปาก
ยา ขอโทษนะทำไมไม่บอกเราอ่ะมีเรื่องไม่บอกกันฮะชอบปิดเป็นความลับ
นอนเถอะพระเจ้าข้าเราไปไหนไม่ได้แล้ว
องค์ราชบุตร
ฮะ
หม่อมฉันถวายบังคมด้วย
เวียงฟ้า
ทำไมไหมคะ
อะไรนะ
พระองค์ยิ้มอะไรไหมคะเห็นหน้าหม่อมฉันก็ยิ้มเลย
เขาไม่ได้ยิ้มเขาโมโหเขาโกรธ
พระองค์ตื่นเต้นอะไรหรือเปล่าไหมคะ
จับพิรุธอะไรได้
โอ้ย พูดอะไรอีกอะ เวียงฟ้า
ว่ายังไงไหมคะ
อ๋อจะจับไปตัดหัวเหรอเอาสิ
ใช่
ไม่
เอา
ไม่ได้ตัดหัวอย่างเดียวด้วยไหมคะ
จับ
ตัดอะไรอ่ะ
แล้วแต่จะคิด
โอ้โหตัดไปเลยเพราะว่ามีเหลือเฟือตอนเนี้ย
หม่อมฉันจะมาช่วย
เหลือเฟือแล้วจงบกอะ
คนละอย่างกันมาช่วยอะไร
หม่อมฉันจะมาปล่อยพระองค์กลับสุโขทัยไงไหมคะ
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงไหมคะรีบไปก่อน
ไม่หลอกแล้วนะ
ไม่ได้หลอกไหมคะ
เฮ้ยมานี่ก่อนไปปลุกเพื่อนก่อนเราค่อยว่ากันสนธยามีคนมาช่วยแล้ว เร็ว
สนธยา ลุกไว้
เร็ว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 
แต่งตัวร้องเพลงเลย
ร้องเพลงนะเหรอ ไหนเกียร์ไม่เลิกเลย
เอาตามหลัง
ใจเย็นสิ
เดี๋ยวต้องตีกลองเนี่ย
ฮะ
ตีกลอง
มึงคนร้อง เสียง
ไปเลยไหมคะ
สนธยาไปก่อนเร็ว เร็วเร็ว
ดวงใจ
มีคนมาช่วยแล้วเร็ว อะไรอะหาอะไร ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเขาหาอะไรเนี่ย
ดวงใจ ดวงใจ
เฮ้ย หาอะไร หาอะไรเพื่อนมานี่ก่อน
ดวงใจ
ดวงใจไหน สนธยาไปไหนหาใคร
ดวงใจ
สนธยาโอ้โหนั่นอะไรลูก
ดวงใจ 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 ดวงใจอะ
เดี๋ยวกูคว้าก่อนดวงใจเลย
นี่ดวงใจหนีไปแล้วเนี่ย
จะบ้าเหรอดวงใจมึงอยู่นี่
โอ้ย
รีบไปเถอะไหมคะ
สนธยา
ไปเลย
หนีก่อนแล้ว
ไปไหนนะพี่
มาแล้วหนีก่อนเร็วเร็วเร็วหนีหนีเร็วหนี
เฮ้ย ราชบุตรหนีไปก่อนพี่ค่ะ
หนีก่อน
เฮ้ยจับตายจังเลยฉันอยากตาย
ไป
ฉันอยากตาย
เอา